ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับคำพูคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้คำพูพะเลาะกสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องราวความฝันของน้องฟ้าค่ะได้ยินว่าน้องฟ้านี่เพิ่นฝันดีอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้คำพูพะเลาะกะอยู่แถวบริเวณนี่ล่ะค่ะ บริเวณหน้าบ้านของเพิ่นนี่ค่ะ เพิ่นก็นั่งถ่าอยู่นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะเพิ่นนั่งอยู่นำกันนี่ล่ะค่ะเนาะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของเพิ่นพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะน้องฟ้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ มื้อนี้ก็ได้ยินข่าวว่าน้องฟ้านี่ฝันเด็ดฝันดีค่ะ ฝันคักอีกแล้วค่ะงวดนี้ก็พาท่านผู้ชมมาติดตามเรื่องราวความฝันของน้องฟ้าค่ะ ว่าเพิ่นนี่สิฝันจั่งใด มีความเป็นไปเป็นมาแบบใด สิมีตัวดีตัวเด็ดตัวใดฝากท่านผู้ชมบ้าง เราก็มาติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ ก็ขอให้น้องฟ้าเล่าความฝันให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ก่อนสินอนเนาะ ก็สวดมนต์ไหว้พระจ้ะ ขอพรเพิ่นให้มีโชคมีลาภแหน่เด้อ คุณพระคุณเจ้าเอ้ย นอนไปได้ดึกแล้วล่ะค่ะ หลับ ก็ฝันนะค่ะ ฝันว่าครูบาเพิ่นบิณธุดงค์มาน่ะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นธุดงค์มา เพิ่นผ่านหน้าบ้าน ก็นิมนต์เพิ่นมา สิทำบุญใส่บาตรให้เพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
ก็ถามว่าหลวงปู่มาแต่วัดใดน้อจ้า นิมนต์มาแหน่ค่ะ เพิ่นก็ว่ามาแต่วัดใกล้ใกล้บ้านนี่ล่ะค่ะ อีนางน้อย ก็ได้เอาข้าวสารอาหารแห้งใส่บาตรให้เพิ่นนะคะ ทำบุญ
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ให้พร พอให้พรเสร็จเพิ่นก็ว่าอีหล่าอยู่ผู้เดียวบ่ มีผู้หาเงินหาทองให้ใช้อยู่บ่ อยากได้โชคได้ลาภบ่ หลวงปู่สิให้โชค
ค่ะ
เพิ่นก็ได้บอก ในความฝันก็อยากได้แหล้วเนาะค่ะ ก็
ค่ะ
ค่ะ
บอกเพิ่นค่ะ อู้ อยากได้อยู่ค่ะหลวงปู่เอ้ย ทำบุญทำทานให้ลูกให้หลานแหน่ เพิ่นก็บอก
ค่ะ
ไปเสี่ยงเอานะนาง สามเจ็ดสี่ เพิ่นว่า
สาม
ค่ะ
อืม
เจ็ดสี่
สามเจ็ดสี่เนาะ
ค่ะ
เพิ่นมาธุดงค์นี่เพิ่นมาจักองค์คะ
มาองค์เดียวค่ะ
อ๋อ
พายย่ามพายบาตรเพิ่นมาน่ะค่ะ
ค่ะ
เพิ่น เพิ่นเฒ่าแล้วบ่คะ
เฒ่าหว่างเจ็ดสิบกว่าปีนี่ล่ะค่ะ
เจ็ดสิบกว่าปีเนาะ
ค่ะ
น้องฟ้าก็ได้นิมนต์เพิ่นมาอยู่บ้าน
ทำบุญค่ะ
บัดนี้บ้านเลขที่น้องฟ้านี่บ้านเลขที่เท่าใดคะ
บ้านเลขที่ห้าสองค่ะ
ห้าสองเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็ได้ทำบุญข้าวสารอาหารแห้งเนาะค่ะ เพิ่นก็ลิโตน
ค่ะ
เพิ่นก็ให้โชคให้ลาภค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
บัดนี้น้องฟ้าฝันจั่งใดต่อคะ
ก็ในความฝันได้ทำบุญแล้วมันก็อิ่มอกอิ่มใจนะคะ ก็นอนตื่นสลับแบบว่าสลบในความฝันเลยนะคะ
ค่ะ
นิ่งเลยค่ะ ตื่นมายามมื้อเช้าก็ยังม่วนในความฝันอยู่ค่ะ ว่าได้ทำบุญใส่บาตรน่ะค่ะ
ค่ะ
ก็
ฝ ฝันนี่ฝันมื้อใดคะ
ฝันเมื่อคืนวานนี้ล่ะค่ะ
มื้อคืนวานเนาะค่ะ
แม่นค่ะ
บัดนี้มื้อคืนนี้ได้ลองเสี่ยงเบิ่งบ่คะเลขที่หลวงปู่เพิ่นให้
ก็เขียนไว้อยู่ค่ะ แต่ก็บ่ทันไปซื้อนะคะ ใกล้มื้อมันก่อนค่ะ
เสี่ยงเขียนไว้อยู่
สามเจ็ดสี่นี่ล่ะค่ะ
สามเจ็ดสี่เนาะ
แม่นค่ะ เสี่ยงไว้ใต้หมอนน่ะนะ บาเทื่อฝันอีกหรือจั่งใดน่ะค่ะ
เมื่อคืนได้ฝันอีกบ่
ฝันดีบ่เสียงตัวนี้
ว่ามันฝันดีอยู่แล้วค่ะ ได้ทำบุญใส่บาตรให้ครูบา
ค่ะ อันได้เอาไว้ใต้หมอนได้ฝันหยังต่อบ่มือใหม่มานะฝันว่าได้ข้าวได้ของบ่หรือบ่ฝันจังซี่
ก็ได้สร้อยแหวนเงินทองนี่ล่ะค่ะ ฝันว่าได้ใส่สร้อยแหวนเงินทองน่ะค่ะ ก็คือสิฝันดีอยู่ดอกคันเป็นลางแนวนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
มันน้องฟ้าเคยฝันแบบนี้บ่คะ
ฝันอยู่ค่ะ
เข้าแม่นบ่ค่ะ
เข้าค่ะ คันฝันว่าได้ใส่เงินใส่ทองน่ะค่ะ สร้อยแหวนเงินทองน่ะค่ะ
ที่ใส่สร้อยแหวนเงินทองนี่สิมีโชคมีลาภเนาะค่ะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ มีโชคมีลาภค่ะ
ค่ะ น้องฟ้าเพิ่นก็ถ้าเพิ่นฝันแบบนี้เพิ่นก็สิมีโชคมีลาภค่ะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ บัดอายุน้องฟ้านี่อายุเท่าใดคะ
ยี่สิบสามปีค่ะ
ยี่สิบสามเนาะค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ความฝันน้องฟ้านี่ เห็นพระเพิ่นมาธุดงค์เพิ่นเว้าแค่นั้นเพิ่นก็ย่างหนีเลยบ่คะหรือจั่งใดต่อ
เพิ่นก็ว่าสิไป อั่น ธุดงค์ไปเรื่อยเรื่อยนะค่ะ เพิ่นก็ย่างออกไปน่ะค่ะ
ย่างออกไป
แม่น ตามทางตามถนนนั่นล่ะค่ะ เพิ่นก็ไปตามเป้าหมายเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ บัดนี้น้องฟ้าในความฝันนี่ก็ถวาย อะ ข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็เฮ็ดจั่งใดต่อ
ก็นั่งคุกเข่าลงพนมมือล่ะค่ะ เพิ่นก็ให้พร ให้พรเป็นภาษาบาลีน่ะค่ะ พอให้เสร็จเพิ่นก็ว่าอยากมีโชคมีลาภบ่ มีเงินมีทองพอใช้อยู่บ่ เลี้ยงลูกอยู่เรือนผู้เดียว บ่มีผู้อยู่นำ เพิ่นก็มาโปรดมาผายน่ะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็บอกเลขให้เสี่ยงเบิ่งเทื่อได้นำเพิ่น เพิ่นได้มาแต่ป่าแต่ดงของเพิ่นไปธุดงค์มาเรื่อยเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นำผีป่าช้านำนั้นนำนี้ตามเพิ่นธุดงค์มาล่ะค่ะ
ค่ะ
ก็ได้ทำบุญให้เพิ่นใส่บาตรเพิ่นก็ได้บอกเลขนะคะ
ค่ะ เพิ่นบอกตัวใดคะ ย้ำให้ท่านผู้ชมเราฟังอีกเทื่อหนึ่ง
สามเจ็ดสี่ค่ะ
สามเจ็ดสี่
สามเจ็ดสี่เนาะค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เอามาเสี่ยงไว้ใต้หมอน น้องฟ้าเพิ่นก็ฝันดีค่ะ ฝันว่าได้ใส่สร้อยแหวนเงินทองเนาะค่ะ
ค่ะ
ฝันมีโศกเนาะค่ะ
แม่นค่ะ ฝันแบบนี้คือสิได้เงินได้ทองพอได้ ได้อยากได้กินคือเพิ่นว่าอยู่บ่จักค่ะ
ค่ะ
ก็ลองเสี่ยงเบิ่งจ้ะ
ค่ะย้ำตัวเลขอายุแน่ค่ะน้องฟ้า
อายุผู้ฝันยี่สิบสามจ้ะบ้านเลขที่ที่ฝันใส่บาตรนั่นห้าสิบสองค่ะ
ยี่สิบสาม
ห้าสิบสองยี่สิบสาม
ห้าสิบสองค่ะ
จ้า เลขเพิ่นให้ก็สามเจ็ดสี่ค่ะ
ค่ะ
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 ก็เทื่อมันตรงกับผู้ฟังเบิ่งก็เสี่ยงเบิ่งจ้า
ค่ะ
ค่ะ
ความฝันของน้องฟ้ามีเพียงเท่านี้บ่คะ
จ้า มีเท่านี้ล่ะจ้ะ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณน้องฟ้าหลายๆเด้อค่ะ ที่มาให้แนวทางความฝันกับท่านผู้ชมของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องฟ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้คำพูพาเลาะกสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขของน้องฟ้าเนาะค่ะ น้องฟ้าเพิ่นฝันเห็นพระธุดงค์มาบอกเลขเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ พระเพิ่นธุดงค์มาบอกเลขของน้องฟ้าค่ะ ตัวเลขของน้องฟ้า สามเจ็ดสี่ บ้านเลขที่ของเพิ่นก็ห้าสองอายุของน้องฟ้าก็ยี่สิบสามปีค่ะ สิบหกสิงหาสองห้าหกหกค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ท่านใดเขามาเห็นคลิปคำพูพะเลาะนี้แล้ว กะให้โศกโศกมันมันลำลำรวยๆคิดสิ่งใดกะขอให้ได้ดังใจปรารถนาเนาะค่ะท่านผู้ชม ให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้คำพูพาเลาะนำในเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้คำพูพาเลาะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ